ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับคุณหมอศิริพรเองนะคะ คุณหมอเป็นคุณหมอทางด้านอายุรกรรมแล้วก็อายุรกรรมระบบประสาทนะคะเนื่องจากมีข่าวเรื่องน้องไบรท์นะคะพิชยทัศน์อภิธิกร ข่าวช่อง3คู่กับคุณสรยุทธ์เนาะแพ้ยาเนาะวันนี้หมอก็เลยจะมาแนะนำให้ความรู้เรื่องอาการแพ้ยานะคะอาการแพ้ยาเนี่ยเป็นปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราที่ตอบสนองผิดปกติต่อยาที่เรากินเข้าไปเนาะโดยมากเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นภายหลังการใช้ยาเนี่ยทันทีทันใดเลยหรือว่าประมาณ 2-3 วันหลังจากใช้ยาก็ได้นะคะ อาการจากการแพ้ยาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย4ระบบหลักๆนะคะที่เกี่ยวข้องก็คือ1เป็นอาการทางผิวหนังนะคะจะเป็นผื่นแพ้ผิวหนังผื่นแดงราบผื่นแดงนูนหน้าบวมปากบวมลิ้นบวมรอบหนังตาบวมนะคะขอบตาบวมอย่างนี้เป็นอาการของผิวหนังเยื่อบุตาที่บวมเนี่ยค่ะสามารถพบได้เนาะอันนี้เป็นอาการทางผิวหนัง อาจจะมีคันร่วมด้วย ผื่นแดง อันดับที่2คืออาการทางระบบหัวใจนะคะหัวใจเนี่ยก็จะทำให้ใจสั่นแน่นหน้าอกกระสับกระส่ายหายใจไม่สะดวกนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้มีความดันโลหิตตกในบางรายวูบหมดสติไปได้นะคะ ที่พบในการอาการแพ้ยารุนแรง ระบบที่3ที่เกี่ยวข้องก็คืออาการทางปอดนะคะ ก็จะทำให้หายใจลำบากหายใจแล้วมีเสียงวีสนะคะรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกนะคะ อันดับที่4นะคะก็คือมีอาการทางระบบทางเดินอาหารนะคะทางเดินอาหารเนี่ยที่จะพบได้ก็คือเป็นอาการของอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะปวดท้องท้องเสียอันนี้พบได้นะคะ ก็ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับการแพ้ยาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ยาชนิดใหม่ที่เราไม่เคยกินอาจจะเป็นจำพวกยาปฏิชีวนะที่พบบ่อยก็คือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คือยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็มียากลุ่มซัลฟา ยากลุ่มยาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะที่เราซื้อมาแล้วเรายังไม่เคยกินมาก่อนถ้าเรามีอาการตามระบบที่แจ้งไปอาจจะเป็นอาการระบบใดระบบหนึ่งมีผื่นมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกมีอาการหายใจไม่ออกหายใจไม่สะดวกหายใจเสียงวีด อันนี้เราก็อาจจะสงสัยแพ้ยาในกรณีที่ยาเนี่ยเราไม่เคยได้รับมาก่อนและสัมพันธ์กับการกินยาชนิดใหม่นะคะเกิดหลังจากกินยาชนิดใหม่ไป คราวนี้เนี่ยวิธีปฏิบัติตัวเมื่อเราสงสัยว่าเอ๊ะเราแพ้ยาหรือเปล่าได้ยาจากคุณหมอมาหรือว่าซื้อจากร้านขายยามาแล้วเราแพ้ยาหรือเปล่าเนาะขั้นที่1เลยคือ1หยุดยานะคะ อันที่2ก็คือนำซองยาแล้วก็ชนิดของยานำตัวอย่างยามาเลยมาพบแพทย์ อาจจะเป็นที่คลินิกที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้ อันดับที่3ก็คือคุณหมอเขาก็จะตรวจเช็คอาการเนาะถ้าสงสัยแพ้ยาก็จะได้รับยาแก้แพ้อาจจะเป็นชนิดฉีดชนิดกิน ก็แล้วแต่อาการและความรุนแรงของอาการแพ้ยาที่เป็นตอนนั้นนะ แล้วก็ จะได้รับบัตรแพ้ยากลับบ้านเนาะก็จะระบุไปเลยว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนาะทานยาชนิดไหนแล้วแพ้เนาะแล้วเราก็พกติดตัวเราอาจจะจำชื่อยาสั้นๆไว้ ที่เราแพ้ก็จะได้เวลาไปพบแพทย์หรือว่าซื้อยาพบเภสัชกรที่ไหนเนี่ยก็คือจะได้รู้ว่าเราแพ้เนาะเพื่อป้องกันการแพ้ซ้ำนะคะ